ความจริงที่น่าตื่นเต้นและอาจเป็นประเด็นถกเถียงคือการส่งมอบร่างศพในสถานการณ์ความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะซับซ้อนและเต็มไปด้วยปริศนาอย่างในกรณีของอิสราเอลและกลุ่มฮามาสเรื่องราวนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของการแลกเปลี่ยนร่างกายธรรมดาแต่เป็นกลไกที่สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของการเจรจาทางการเมืองและมนุษยธรรมในพื้นที่ซึ่งเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดกลัวนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามแต่ก่อนที่จะเข้าใจเรื่องราวนี้เรามาดูบริบทคร่าวๆกันก่อนเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นว่าทำไมการคืนร่างศพและตัวประกันจึงกลายเป็นณประเด็นสำคัญในสงครามและความขัดแย้งนี้ เมื่อวันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางการอิสราเอลได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจว่าศพของผู้เสียชีวิตสามรายที่กลุ่มฮามาสส่งคืนในวันศุกร์ที่ผ่านมาไม่ใช่ร่างของตัวประกันสิบเอ็ดรายที่ยังคงถูกกักขังอยู่ในฉนวนกาซาข้อมูลนี้สร้างความสับสนและคำถามขึ้นมากมาย เพราะในตอนแรกหลายฝ่ายเชื่อว่าการส่งคืนร่างศพเป็นสัญญาณของความหวังและความพยายามที่จะคลี่คลายสถานการณ์แต่ตอนนี้ความจริงก็กลายเป็นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการแลกเปลี่ยนร่างกายเท่านั้น การส่งมอบร่างศพในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากอิสราเอลได้ส่งคืนร่างของชาวปาเลสไตน์จำนวนสามสิบรายกลับเข้าไปในฉนวนกาซาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการแลกเปลี่ยนที่ฮามาสส่งมอบตัวประกันอีกสองรายไปก่อนหน้านั้นซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่กลุ่มฮามาสใช้เพื่อรักษาความหวังและความต่อเนื่องของการเจรจาไว้ในขณะเดียวกันฝ่ายฮามาสก็เสนอให้ส่งตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของร่างผู้เสียชีวิตที่ยังไม่สามารถระบุได้เพื่อให้ฝ่ายอิสราเอลนำไปตรวจสอบแต่กลับถูกปฏิเสธและอิสราเอลก็ยืนยันว่าจะรับร่างเหล่านี้ไปตรวจสอบเองทำให้ฮามาสตัดสินใจส่งมอบร่างเหล่านี้ เพื่อหยุดข้อกล่าวหาและความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้น ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขในฉนวนกาซาก็ประสบปัญหาอย่างรุนแรงในการระบุอัตลักษณ์ของศพผู้เสียชีวิตเนื่องจากขาดอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่จำเป็นในการตรวจ ดี เอ็น เอ ส่งผลให้หลายครั้งที่พวกเขาต้องคืนศพให้กับอิสราเอลผิดพลาดไปหลายครั้งในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความลำบากและความซับซ้อนของภารกิจในการจัดการศพในพื้นที่ความขัดแย้ง นับตั้งแต่มีการลงนามในข้อตกลงหยุดยิงเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมกลุ่มฮามาสสามารถคืนร่างของตัวประกันที่เสียชีวิตให้กับอิสราเอลแล้วจำนวน สิบเจ็ด รายและยังคงเหลือร่างอีก สิบเอ็ด รายในฉนวนกาซาซึ่งฮามาสก็ทำการคืนร่างตัวประกันในปริมาณ หนึ่งถึงสอง รายทุกๆ สองถึงสาม วันโดยอ้างว่าศพเหล่านี้ถูกฝังอยู่ใต้ซากปรักหักพังและการค้นหาเป็นไปอย่างซับซ้อนและยากลำบากทำให้ความคืบหน้าในการค้นหาและระบุอัตลักษณ์ของศพเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมากในขณะที่อิสราเอลเองก็พยายามเร่งรัดให้เกิดความคืบหน้าอย่างรวดเร็ว แต่ความพยายามในการรักษาข้อตกลงหยุดยิงนี้ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างรุนแรงในสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยอิสราเอลได้เริ่มโจมตีทางอากาศทั่วพื้นที่ฉนวนกาซาซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเกินหนึ่งร้อยศพสาเหตุหลักมาจากคำอ้างของอิสราเอลว่าเป็นการตอบโต้กลุ่มติดอาวุธที่โจมตีทหารของพวกเขาในเมืองราฟาทางใต้ของกาซาจนทำให้เกิดคำถามว่าการดำเนินการนี้เป็นการรักษาสัญญาสันติภาพหรือเป็นการเพิ่มความรุนแรงที่อาจทำให้สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนขึ้นอีกมันเป็นคำถามที่คุณอาจอยากคิดและแสดงความคิดเห็นกันดูในที่สุดแล้วความจร อิงในสงครามนี้คืออะไรและคุณละเห็นด้วยยก